ผมเห็นบางคนนะครับที่ออกมาค่อนแคะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่า อาจารย์นี่ เอาธรรมะมาแสวงหาเงิน เอาเงินมาแสวงหาชื่อเสียง ที่ทำบุญนี่นะเอาเงินจากพวกนี้ จริงครับ ผมเข้าใจอย่างนี้จริงแต่เขาก็หาเงินจากสัมมาชีพ หาเงินจากงานที่ เป็น บุญเป็นกุศล เป็นบุญ ธรรมเทศนาไมย ชี้ธรรมกล่าวธรรม เป็นบารมีในส่วนปัญญาบารมี ชี้ เรียกว่า มองมองให้คนเห็นตรงนะมองไม่ผิดคิดไม่พลาดคาดไม่พลั้งหวังไม่เหลว จริงอยู่ดิครับเงินนะบางคนยังหามาได้โดยโดยมิจฉาชีพก็มีฮะ แต่นี่เขาสัมมาชีพ แล้วนึกถึงพระบาลีข้อหนึ่งว่าสิริโภคานมาสโย สิริคือมิ่งขวัญเป็นที่มานอนแห่งโมคแห่งโภคทรัพย์หมายความว่าอย่างไรฮะ คนเราถ้าเป็นคนดีมีสิริมีมิ่งขวัญเนี่ยเงินทองมาหาหามาเอง แต่บางคนนะเอาเงินทองที่มีเนี่ยฮะไปใช้ทางที่ผิดก็มีฮะ สุดท้ายฮะอยู่คุกตารางก็มีได้มาไม่ถูกต้องก็มีได้มา หกสิบล้านเจ็ดสิบล้านก็ถูกก็มีข่าวดังอยู่เนี่ย แต่อันนี้เขาเผยแผ่ธรรมะแล้วคนเลื่อมใสแล้วเอาเงินมาทำบุญ เป็นที่น่าอนุโมทนา นะครับเป็นที่น่าอนุโมทนามาเพราะเขาเป็นสัมมาชีพ และเป็นบุญกุศลด้วย บางคนหางานด้วยทุจริตมาทำบุญก็ยังได้บุญแหละได้บุญแหละแต่เปอร์เซ็นต์มากน้อยก็แล้วแต่แต่อันนี้เขาเป็นงานบุญกุศล แต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจเผยแผ่มากกว่า แต่เมื่อเขามีความดีในตัวคนเลื่อมใสเขาศรัทธาเขา ห้ามไม่ได้แต่คนที่พูดนี่ผมเชื่อว่า มีความอิจฉาบางคน ตาร้อนฮะ ระงับไม่ได้อยู่ในใจคิดไม่ได้ ต้องพล่อยออกมาฮะ ต้องพล่อยมั่งพลิ้มบ้างนะออกมา กันแนะกันแหนว่าโออาจารย์แกใช้ชื่อเสียงหาเงินทำบุญก็ถูกฮะถูก แต่เป็นสัมมาชีพด้วยและบุญกุศลด้วย ถามว่าเขาจบการตลาดเลยนะ branding นะผมอธิบายให้ชัดเจนเขาจบ branding การตลาดเพราะฉะนั้นผู้นี้ใช้ปัญญาทางโลก มาใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ยิ่งเป็นการดี แต่บางท่านมีกิเลสข้อธรรมะมัจฉริยะมัจฉริยะคือความตนีนะมีหลายอย่างเช่นอาวามัสอาวาสมัจฉริยะคือตนีที่อยู่บางทีไม่อยากให้ใครมาอยู่อะไรตนี ก็มีอีกกิเลสประเภทหนึ่งคือตนีธรรมธรรมะมัจฉริยะคือเห็นเขากล่าวทำโอ้ยเขากล่าวตัวเองกล่าวยังเข้าไม่ได้ละฮะ ประเภทจัดตานยอดด้วนนะก็มีคนออกมาค้านนะ ที่เป็นนักพรตก็มีที่ปีนต้นเสาเนี่ยก็มีคนประเภทนี้ถึงมาค้านอาจารย์เบียร์นะฮะ เจ้าคณะพระปกครองไม่เห็นมีใครมาค้านนะ มีเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชนี่ท่านก็บอกเป็นกลางๆว่าเออธรรมะตัวใบแผล บางคนนะตานยอดด่วนบางคนก็ ออกมาว่าฆราวาสนี่ อาถรรพ์ต้องประพฤติธรรมก่อนถึงจะกล่าวธรรมได้ต้องบรรลุก่อน เขาคนเราเกิดมานะฮะ ดีไม่ทั่วชั่วไม่หมดก็ต้องการบุญกุศลพระองค์ก็ตัดบุญประเภทหนึ่งว่าธรรมเทศนามัยบุญที่เกิดจากการแสดงธรรม และบุญประเภทนี้ไม่ใช่เฉพาะบรรพชิตอย่างเดียวฆราวาสก็ทำได้คือกล่าวธรรมะคือสอนหนังสืออะไรต่างก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเป็นธรรมอาจจะเป็นธรรมอีกระดับหนึ่ง ก็ดีนี่ฮะ แต่ว่าคนที่มีประเภทธรรมมัจฉริยะตนีธรรมะ และบวกกับอิสสาริษยา อารติโลกนาสิกาความริษยาทำโลกให้พินาศ นะฮะแล้วก็หาเรื่องเลยฮะ ขณะคนทำความดีแท้ๆนะทอดกฐินได้เงินตั้งหกล้านนะฮะหกล้านกว่าบาท ไม่อนุโมทนาเขานะ นี่แหละครับคนที่ไม่มีมุทิตาจิตไม่มีอำนาจ คนใดที่มีมุทิตาจิตเห็นเขาทำดีโมทนาสาธุผู้นั้นมีอำนาจ เหตุที่ด้อยอำนาจ ไม่มีศักดิ์ไม่มี สีอะไรเพราะว่าอะไรฮะไม่โมทนาเมื่อเขาทำความดีก็ทำดีเห็นชัดๆเลยอกุศลอะไรไปบังตานะใครไปเป่ามนต์ให้ให้ ตาบอดใจบอดนะมองไม่เห็นว่าเขาทำความดีนะก็ทำความดีนะก็กฐินนะ ก็ยังหาเรื่องได้นึกถึงนะ พุทธองค์ตรัสว่านัตถิโลเกอนิทิโตบุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกจริงครับ มีช่างผู้หนึ่งเขาจะลองดูว่ามาปั้นพระพุทธรูปนะฮะ สวยงามทุกอย่างเลย โอ้โหศิลปะสวยงาม คนก็ยังหาเรื่องติได้นะนี่คนจะติคือขี้ติ อ่ะเขาบอกว่าช่างไม้พึ่งช่างลากช่างสลักพึ่งช่างเขียนช่างรู้พึ่งช่างเรียนแต่ช่างติช่างติไม่ต้องพึ่งใคร คือคนติหรือคนด่าว่าคนอื่นคนโง่ก็ทำได้ครับไม่ต้องฉลาดอะ แต่ไม่เป็นสำคัญคำ นินทาของคนพาลไม่ใช่สำคัญ พุทธองค์ตรัสว่านะฮะ อุชติพลาภาราคนพาลมีการเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลังเพ่งโทษครับคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้เป็นโยนบาปไปเข้ามั่งอะไรบ้างเข้าหลักอุปวาโทว่าร้าย พระองค์บอกว่าอนุปวาโทอย่าไปว่าร้ายก็ก็ไปหนุนพงบนีแล้วอะไรไปสร้างกระแสก็มีคนต่อต้านอาจารย์เบียร์ก็เห็นเนี่ยนะฮะประเภทปีนต้นเสาว่าท่านว่าดีไหมหรือว่าท่านเห็นดีไปด้วย แต่เห็นดีก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะกรรมที่หนักกว่าอนันตริยกรรมคืออะไรครับนิยตมิจฉาทิฏฐิความเห็นอันดิ่ง เห็นผิดอันดิ่งนะ ร้ายกว่าอนันตริยกรรมอีกปิตุฆาตมาตุฆาตอนันตฆาตโลหิตุปบาทสังฆเพศอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าหนักแล้วคือหลังจากละจะภพนี้ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานแต่อนันตริยกรรมที่ดิ่งเนี่ยคือไม่รู้ผิดรู้ชั่วเลยนะ หนักกว่านั้นอีกเพราะไม่มีที่สุดแห่งภพ นี่อันนี้ต้องพูดเด็ดขาดกันละแต่ผมพูดด้วย มีจิตเป็นเมตตาปุเรจาริกคือมีปรารถนาดีผมเห็นว่ายุคนี้นะฮะ ยอมรับเป็นยุคสื่อทุกคนมีสื่อในมือ อ่ะผมพูดตรงๆอ่ะผมมาออกมาพูดเรื่องนี้รู้จักอาจารย์เบียร์ไหมไม่รู้จักเลยนะส่วนตัวไม่เคยเห็นตัวจริงเลยซ้ำ แต่เพราะอะไรครับอุดมการณ์เหมือนกัน ผมเห็นว่าผมโมทนาว่าเออผมเคยอยากจะพูดอย่างนี้ทำไมดูผมย้อนหลังมหากรุง Channel ทำไมดูได้ฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน YouTube นะมหากรุง Channel นะไปดูว่าผมพูดอย่างเงี้ย แต่ผมพูดก็มีใครสนใจฮะเพราะผมไม่มีศิลปะในการพูดเอ้ยอาจารย์เบียร์เก่งๆด้วย คนก็ไปติดแค่เปลือกนั่นแหละ อย่างนี้ไม่ได้กินทุเรียนน่ะเห็นว่ามีหนามก็ทิ้งซะ เขาไปรู้ไหมว่าเขาทำอะไรบ้างเข้าไปสอนคน อ่า ซึมเศร้าเขาก็ไป สอนปฏิบัติถ้าดูตามนรลักษณ์นะฮะ ท่านดูแววตานะเขานิ่งนะไม่เลาะแหละไม่ลุกลิกนะ แม้ถ้าเขาจะพูดฉับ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  เรียกว่ารถไฟเนี่ยฉับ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  แต่เวลาเขานิ่งเขานิ่งผู้นี้คือผู้ปฏิบัติธรรมบ้านเขาก็มีที่เดินจงกรม อ่าคนพูดเนี่ยคนพูดไปติติงเขาเนี่ย ตานหยอดด่วนหรือเปล่า เช้าเอ็นหรือเปล่า ไม่รู้ว่างๆแล้วก็มาคอมเมนต์มาพิมพ์อะไรหรือเปล่า ท่านปฏิปฏิบัติหรือเปล่า หรือว่าฟุ้งไม่มีอะไรทำหาเรื่องยุให้ลำตำให้รั่ว มีคนประเภทนี้เหมือนกันนะครับ คือคนทำความดีก็โมทนาไปหรือว่าทำต่าง เพราะ ดีซะอีกมีคฤหัสถ์ พระภิกษุสงฆ์นะฮะ จะไปอะไรฮะ บางทีทำอย่างเขาอ่าเข้าไปสอนผู้ติดเตียงบางบางรูปเป็นความสามารถก็มีธรรม แต่ผู้นี้นะฮะ เข้าไปทำอย่างนั้นถือว่า ท่านได้ช่วย ประกาศศาสนธรรมน่าอนุโมทนา ท่านจะพลาดบุญข้อนี้เลยคือปัตตานุโมทนาไหมอนุโมทนาส่วนบุญคนดีที่เขาทำเพราะท่าน อิจฉา ผมไม่รู้ไปพูดทงใครพูดความจริงอ่ะบุคความจริงอาจจะกระทบความไม่จริงบ้างเป็นธรรมดา ยังพูดเลยครับพูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยมบางคนบอกว่าอาจารย์เบียร์ไปสอนพระซะแล้ว เขาไม่ได้สอนพระนะฮะท่านจำคำไม่ได้สอนพระ พูดธรรมะพูดวินัยขัดใจพระ เขาพูดตรงๆแต่ผมบอกว่าที่จะเสียอะไรเพราะอะไรเพราะมีคนโยงนี่แหละคนที่คิดว่าตัวเองปรารถนาดีนั่นแหละมาโยง แล้วถามว่าเขาทำดีต่างๆอ่ะ ขัดถามขัดขวางคนอื่นทำความดีเนี่ยอย่างก็ทอดกฐินในเงินมันต้องหกล้านต่างๆก็ไปไปโยงว่าเออเขาหาแสงอะไรต่างธรรมะมา ก็เป็นเงินเป็นบุญกุศลที่ก็หามาก็ถูกอะฮะหาจากธรรมะก็เขาปัญญาธรรมะก็มีสิริมิ่งขวัญสิริโภคานมาสโยเนี่ยฮะเขาถึงได้เงินมาทำบุญก็น่าอนุโมทนาแต่อิจฉาจนได้ แล้วก็ไม่กล้าออกมาฮะอิจฉาเป็นเงียบๆตาร้อนคือบางทีความ คับแค้นในใจมันอยู่ไปได้มันก็ต้องออกมาแต่กับผมที่ออกมาพูดอย่างนี้นะไม่รู้จักอาจารย์เบียร์ส่วนตัวนะแต่ผมชื่นชมในฐานะที่เขาเป็นนักสร้างบารมี ทานบารมี เขาให้เห็นไหมฮะสละบ้านที่ปฏิบัติธรรม ปีหน้าเขาจะบวชอ่ะผมบางคนจะจับดูอ่ะจับทางจับผิดเขาแหละจะบวชไม่บวชแต่ผมเชื่อบุคคลผู้นี้ถึงไม่บวช เขาก็เดินทางถูกแล้ว อ่าเขาอาจจะไม่บวชก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าคนผู้นี้เดินทางไม่ถอยหลัง เข้าสู่เส้นทางอริยะอย่างน้อยเป็นพระโสดาบันถ้าไม่เดินทางอริยะก็เป็นโพธิสัตว์อ่ะผมจะพูดถึงบารมีสิบประการนะทานบารมีเขาสละบ้านที่ปฏิบัติธรรม ศีลบารมีเขาถือศีลแปดนะฮะ เนคขมะบารมีเขาน้อมใจในการอุปสมบทนะ ทานศีลเนคขมะปัญญาอันนี้แน่นอน เขาเน้นให้ปัญญาแก่คนแม้การไหว้รูปพุทธรูปเขาก็พูดคม เขาไม่ปฏิเสธการไหว้นะไหว้พระไหว้อะไรได้แม้กระทั่งนักบูชาพระบางคนยังบอกอาจารย์เบไปห้ามบูชาพระก็ไม่ได้ห้าม ก็บูชาพระได้ด้วยความกตัญญูบูชาก็เป็นบุญ แต่เขาพูดคมลึกไปอีกเน้นปฏิบัติบูชาแม้ท่านจะบูชาเข้าพระอะไรต่างๆก็ทำได้เขาไม่ได้ห้ามเนี่ย เนี่ยปัญญาบารมีทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะความเพียรนี่แน่นอนเดินสายเผยแผ่ธรรมมีคนเชิญเข้าไป ขันติความอดทนอดทน ต่อกิเลสในใจต่อคำพรุสวาทเขานิ่ง สัจจะความจริงนี่แสวงหาความจริงอธิษฐานตั้งใจมั่นเมตตาปรารถนาดีคนผู้นี้ไม่ผูกร้ายคนอื่นพูดตรงตามธรรมแต่อย่างไรฮะ พูดความตรง ถามว่าเขาไม่ดีจริงจะมีคนติดตามเขาเหรอเอาง่ายผมเนี่ยจะว่าผมโหนกระแสอาจารย์เบียร์ไหมเนี่ยคือผมชื่นชมเขาผมก็มาพูดมีผู้ติดตามผม ทานโทษนะ สี่หมื่นห้าพัน ห้าพัน คนนักขณะนี้หลังจากที่ผมมายกยกอาจารย์เบียร์เนี่ยถามว่าเป็นการตลาดไหม ผมก็ถือว่าผมทำความดีอันนี้ผลพลอยตามมาเนี่ยสิริโภคานมาสโยเนี่ยสิริเป็นที่มโนให้โภคทรัพย์คนก็เห็นเออคนนี้ดีเขาก็ติดตาม อันนี้ผมไม่ได้ยกมันเป็นความจริงอ่ะไม่ได้โม้อะไรหรอกฮะ อ่ะ สัจจะอธิษฐานตั้งใจมั่น เมตตาปรารถนาดีเขาไม่ผูกโกรธ ที่เขาพูดกูมึงเนี่ยฮะบางคนไอ้จุดนี่จุดอ่อนที่เขามาโจมตีกันนะพูดไอ้คนอย่างนี้จะมาแพ้ทำ เพราะอะไรฮะมันเป็นลีลาครับเป็นลีลา เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคมเขาพูดกับลูกศิษย์เขา ครูบาอาจารย์จะให้ความรู้แก่ศิษย์ดิ มันจะไปพูดเออไปอ่อนไปไปง้อลูกศิษย์ลูกศิษย์มันจะเอาความรู้มันก็ต้องลีลาศิลปะเนี่ยก็สมกับกบสดจบการตลาดเนี่ย แต่พิสูจน์ตรงไหนฮะว่าก็ดีไม่ดีพิสูจน์เด็กเห็นมาฮะ คนมาชื่นชมเขาเยอะเลยก็มีคนบางกลุ่มแค่นั้นฮะ อิจฉาเขานะฮะแล้วก็ออกมาพูดผ่อยมั่งพิมพ์มั่งอะไรก็หวานไปต่างความผิดบางบางคนเอาธรรมะของท่านอาจารย์นั่นเอารูปมาแปะมาแล้วก็หวังว่าจะเอาธรรมะของครูบาอาจารย์มาข่มผมเนี่ยนะฮะเคารพหมดนะพระปฏิบัติ ทุกสายเลยนะฮะ ผมศรัทธาครูบาอาจารย์ผมหลวงปู่มั่นผมก็ศรัทธาพระป่า ธรรมยุตตนิกายนิกาย สายพระหลวงพ่อฤาษีดำพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีผมก็เคารพ หลวงพ่อสดพระสมณาสัมภาอรหัง ทุกรูปหลวงพ่อพุทธทาสเน้นปัญญาหลวงพ่อปัญญาผมรู้ทุกหมดเลยฮะผมบวชสิบแปดปีผมรู้เลยว่าลักษณะในประเทศไทยเป็นอย่างไรแล้วทุกดีหมด แล้วในปัจจุบันจะมีคนอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ดีหรือ แต่ว่ามันจะเสียเพราะอะไรเพราะคนมาค้านเนี่ยก็มีอย่างคนปีนต้นเสาเนี่ยมามาค้านคนประเภทนี้แหละฮะ แล้วก็มีกลุ่มผมก็ไปเห็นนะเออมีกลุ่มที่ออกมา คัดค้านก็มีคนประเภทปีนต้นเสานี่แหละ แล้วก็มีคลิปมาปีนต้นไม้ต่างหากแล้วก็ไปอะไรนะ อย่างนี้ล่ะท่านไม่ละอายบ้างหรือที่ออกมาอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ยุให้ล้ำตำให้รั่วแต่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมั้งยุคนี้ทำไมคนทำดีไม่ยกย่องคนดี นะฮะผมก็เลยบอกว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยานตอง อย่าด่วนว่าร้วนผองผิดแลบางอย่างใช้วิสัยของเราอย่างถึงนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ฉงนสวัสดีครับ